ดูหงอยๆนะเพื่อน เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
พอดีว่าฉันไปเจอเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจมานะ
เกิดอะไรขึ้น
ฉันบริหารงานผิดพลาดนิดหน่อย ก็เลยทำให้บริษัทประสบปัญหาถึงขั้นวิกฤต
ถึงขั้นวิกฤตนี่ไม่เรียกผิดพลาดนิดหน่อยแล้วมั้ง
แต่ฉันว่าฉันก็ทำดีที่สุดแล้วนะ
ใครบอกนาย
ฉันบอกตัวเองนะ ทีนี้ในฐานะผู้จัดการบริษัท ฉันก็ต้องการที่จะลดแรงกดดันจากหมู่พนักงาน ก็เลยประกาศออกไปว่า ฉันจะขอไม่รับเงินเดือนเป็นเวลา3 เดือนนับจากวันนี้ ฉันกะว่านี่ละไม้เด็ดที่จะซื้อใจพวกพนักงานได้ พอฉันประกาศออกไปเท่านั้น ฉันก็ได้รับคำพูดให้กำลังใจจากเหล่าพนักงานอย่างท่วมท้น จนฉันไม่สามารถกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้
เขาพูดให้กำลังใจนายว่าไง
เขาบอกว่า มึงยังจะอยู่ต่ออีก3 เดือนเลยเหรอ
กำลังใจท่วมท้นจริงๆ เขาไม่ไล่ตรงๆ